สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสไลม์ สูตรแป้งโยคีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็ต้องมีแป้งโยคีนะคะ ยาผงโยคีใช้ไม่ได้นะ มี สบู่เหลวค่ะดิมี่คิสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แหละ กาวค่ะ กาวน้ำใสก็ได้ กาว ที โอ เอ ก็ได้นะคะ ต่อไป ภาชนะค่ะ สองใบนะคะ สีค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสีชมพูนะคะ กากเพชรค่ะ จะใช้ก็ได้นะ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก็ อันนี้ค่ะ เป็น ช้อนคนค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็ต้องมีเบบี้ออยล์ค่ะ เรามาเริ่มทำส่วนของแป้งกันก่อนเลยนะ แป้งนะคะ เราก็จะต้องใช้ช้อนนะคะ ช้อนชาก็ได้ ช้อนโต๊ะก็ได้นะ ต้อง แล้วก็ใส่แป้งค่ะ แป้งโยคีนะ เดี๋ยวก่อน ขอเอาจากนี้นะ พอดีว่า ใส่ลงไปค่ะ นี่นะ ค่ะอีกนิดนึงนะ ใส่นี้ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่คือใส่ยังไม่ถึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่สบู่เหลวนะคะลงไปเลย ใส่สบู่เหลวนะคะลงไป สองช้อนนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็คือถ้ายังไม่ได้ก็ใส่ เออ สบู่เหลวเพิ่มนะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ได้ประมาณนี้ อย่าให้ข้นเกินไปนะคะ อย่าให้ ข้นจนเกินไป เราจะใส่สีค่ะ สีลงไปเลยเนาะ ลงไปตอนนี้ค่ะ สีนะคะ เราใช้ประมาณนี้ เป็นสีชมพูนะ เราใช้ โอ้ย กระเด็น โทษด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราใส่สีไปนิดเดียวก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่สีในกาวได้นะคะ ถ้ายังไม่พอใจยังไงก็ ค่ะ แล้วก็กาวค่ะ มาดูตัวนี้กัน ใส่ลงไปนะคะ กาว นิดเดียวพอนะ นิดเดียวพอนะประมาณ เออเดี๋ยว เอออีกนิดนึงก็ได้นะ ค่ะแล้วก็ใส่กาวนะคะ ไปประมาณเท่าที่ต้องการเลยนะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่นะแล้วก็ใส่สีลงไปนะ อีกนิดเดียวพอ Don't touch me แล้วก็ก็คนไปเลยนะ
ชอบไหมสเปรย์ เดี๋ยวเอาขอใส่สีสุดท้ายนะ
ให้สีเข้ากันนะคะ
ใส่แล้ว
แล้วก็คนให้สีมัน อ่อน ให้สีมันให้สีกับกาวมันเข้ากันนะ นี่เออสีชมพูประมาณนี้สวยเลยนะ แต่ในกล้องมันสีเข้มนะ เดี๋ยวสีเข้มค่ะ แล้วก็แล้วก็ใส่เออน้ำยาของเราเลยนะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนก่อนนะอย่าเพิ่งใส่เยอะ แล้วก็คนให้เข้ากัน
ก็รีบขอสีนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาหมด
โอเค
ค่ะ แล้วก็ใส่เอ่ออันนี้ไปอีก น้ำยาไปได้ นี่ก็คือ ใส่ไปแล้วนะคะ
สีแดงอยู่ไหนไปเอามาจากไหน
มาจากที่ปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ
อ๋อเอาใช้เกิดหมดแล้วสิ
ไม่ให้ แล้วก็คนแล้วก็ก็ ใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเป็นก้อนนะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มเป็นเอ่อตัวก้อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งโยคีไปอีกนะคะ นี่นะ ยินดีด้วยค่ะ น้ำยาหมดแล้วนะคะ ต้องทำเพิ่มค่ะ เดี๋ยวขอทำเพิ่มนะคะ สักครู่ นี้เดี๋ยวจะใส่ไปนิดเดียวนะคะ รอบสองเนี่ยค่ะ ใส่ไปประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะมาก ก็ใส่ เออ เราว่าเราจะใส่สีลงไปก่อนดีกว่า ก็ใส่สบู่เหลวลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะ ก็ทำคล้ายๆเหมือนเดิมนะ ทำคล้ายๆเหมือนเดิมเนี่ย ก็ใส่สีลงไปอีก ใส่สีลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดนะ บางทีมันอาจจะแข็งนะเกินไป แล้วก็คนนะให้เข้ากันค่ะ
ก็ใส่สีนะคะ
ไม่ต้องใส่สีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่มันเป็นก้อนเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เป็นก้อนค่ะ แล้วก็ใส่ไปอีกนะ ใส่เออน้ำยาไปอีก คนนะคะให้เข้ากัน ตอนนี้นะคะก็สไลม์ของเราก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาไปนะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มยินดีแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ก็คนนะให้เข้ากัน ใส่นิดเดียวนะเมื่อกี้ ขอโทษด้วยนะคะ ตั้งกล้องไม่ค่อยเป็นนะคะ หรือว่าเราจะทำแล้วก็เราก็จะใส่ พอมันเริ่มไปเนี่ย ใส่สบู่เหลวลงไปอีกนะคะได้ ใส่นิดเดียว พอนะคะ
ฉันกำลัง
จะใส่แป้งลงไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะคะ
ฉันมันไม่ได้ ฉันมันไม่ได้ ลืม
สีมันก็จะค่อยอ่อนลงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีเยอะนะคะ ใส่แป้ง
เราจะใส่สีไม่ได้เลย
ไม่ต้องใส่สีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเหลวใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าเปลืองมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราขอคนนะคะ คนไม่ถนัด ค่ะดูยังไงให้ไม่เป็นละให้เป็นแล้วนะคะ ก็คือมันคนแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดกับตัวภาชนะนะคะ อืมเดี๋ยวขอตั้งก่อน นี่นะคะก็คือไม่ติดแล้วนะ ตัวภาชนะนะคะเราก็ลองแตะๆดูว่ามันติดมือเราไหมถ้าติดมือนี่นะคะ ก็ไม่ต้องใส่เบบี้ออยล์ก็ได้นะถ้าติดมือถ้าไม่ติดมือนะคะไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าติดมือเนี่ยก็ต้องใส่นะ นี่นะคะผลลัพธ์ออกมาได้นะคะไม่ติดมือค่ะ นี่นะจุ่มให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมคะไม่ติดมือค่ะไม่ติดมือ แต่ว่าเราจะใส่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะให้คนอื่นเนี่ยมันอาจจะร้อนเกินไปนะคะกลัวว่ามันจะละลายก็มันก็จะ ติดมือ โอ๊ยกล้องเนี่ย ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะ ละลายค่ะไม่ติดมือนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะพร้อมกับสลามนะเดี๋ยวไปลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย